สวัสดีปีใหม่ทุกคนก่อน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องชูเอง โอเค เดี๋ยวจะพูดไปด้วยนะ นี่คือพัฒนาการของน้องนะทุกคน แล้วทีนี้ จะฝึกอะ โอเค มา เราก็มาต่อกัน ก็คือน้องอะ สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องชูนะ ก็วันนี้ ก็ยังอยู่ในช่วงปีใหม่อยู่อ่ะ ก็อยากจะมาอวยพรทุกคนเนาะ คนที่ ปีที่แล้วไม่ดี ต้องเจอกับสิ่งที่มันเขาเรียกว่าอะไรหนักเนาะ เป็นปีที่ไม่ดีสำหรับใครหลายคนก็ผ่านไปแล้วเนาะ ก็ปีนี้ก็เริ่มกันใหม่ แล้วส่วน ปีสำหรับปีที่ดีของใครก็ขอให้ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป เข้าใจปะ ก็ไม่ได้มีอะไรเลย ก็มาอวยพรให้ แล้วก็สำหรับตัวเราเองเราก็เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรมันก็เหนื่อยอยู่ปีที่ผ่านมา ก็ทุกคนก็ดูจากสภาพเอา ก็เลยอยากทำอะไรใหม่ๆบ้าง ปีนี้ก็เลยจะคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความฝันตั้งแต่ตอนเด็กที่อยากเลี้ยงนกอ่ะ ก็เลยคิดว่าจะเลี้ยงนก ก็ไปซื้อมาแล้วล่ะ ก็หาน้องตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาเนาะ แต่ว่ามาได้เนี่ย วันที่ถ่ายวันนี้ก็คือวันที่3 มกรา ก็ได้น้องมาเป็นน้องน่ารัก เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ทุกคน โอ้จะร่วง นี่ครับ น้องเป็น เขาเรียกว่านกแก้ว cockatiel นะ เป็น สมาชิกใหม่ของช่องเราที่จะเข้ามา แต่ว่าตอนเนี้ย น้องอายุ1 เดือนยังเป็นลูกป้อนอยู่ ก็คือ เดี๋ยวเราจะมาหาวันเกิดน้องกัน แต่สิ่งที่อยากให้ทุกคนน่ะช่วยกันเลยนะ ก็คือ ช่วยตั้งชื่อน้องให้หน่อย น้องเป็นเด็กผู้ชายนะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าน้องอายุ ไม่มั่นใจ 100% ว่าน้องจะเป็นเด็กผู้ชายนะ ร้านเขาบอกมาว่า มีโอกาสพลาดประมาณ 20% แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวจะเอาน้องไปตรวจเลือดเพื่อหาเพศเนาะ จะได้รู้ว่าเป็นเด็กผู้ชายหรือเป็นเด็กผู้หญิง ความต่างของนก cockatiel อ่ะผู้หญิงกับผู้ชายก็คือ ผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยร้องเพลง ทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมที่น้องชอบร้องเพลงคุกกี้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 เนี่ย ก็คือไอ้นกนี่แหละที่มันร้อง โอ้ยน้องทำอะไร น้องทำอะไร โอ้อ้อนอ้อนอ้อน อ้อนอ้อน น้องก็คือ น่ารักมากเป็นสี white face เนาะยังไม่เกาะก็คือยังเดินมืออยู่ แล้วก็ยังเดินไม่ได้ไกลตอนนี้ปัญหาก็คือ เดี๋ยวเก็บก่อนนะน้องไม่มีชื่อ ก็คือ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรปล่อยเดินก็ได้เดินก็ได้เดี๋ยวให้เดินดูเดินกัน แป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็คือ โอเค เดี๋ยวจะพูดไปด้วยนะก็คือน้องตอนนี้น้องยังไม่มีชื่อ ยังไม่รู้ว่า จะใช้ชื่ออะไรแล้วทีเนี้ย โอ้ยน้องอึเหรอ แล้วทีเนี้ยจะฝึกอ่ะ ก็ เดี๋ยวอย่างนี้ โอ้น้องดื้อเกินเราอาจจะต้องเก็บน้องก่อน แล้วทีนี้ จะฝึกอ่ะ จะฝึกก็คือ น้อง จะฝึกยากถ้ายังน้องไม่มีชื่อโอ้ยน้องหล่น เดี๋ยวขอเก็บน้องก่อนนะทุกคน น้อง เดินอย่างเดียวเลย โอเคอยู่ไปอยู่ไป เดี๋ยวให้ดูแบบนี้ก็ได้ ให้ดูแบบนี้ก็ได้ โอเค นี่นะน้องก็น่ารักแบบนี้แต่ว่าตอนนี้น้องจะต้องอยู่ในนี้ไปก่อนเพราะว่า น้องยังเป็นลูกป้อนอยู่ก็คือน้องจะไม่เดินไปไหนแล้วก็ไม่บินอยู่แล้วยังอยู่ในเขาเรียกว่ายังต้องอยู่ในรังเราก็จะต้องจำลอง กล่องกระดาษเนี้ยให้เหมือนรังจนกว่าเขาจะเริ่มมีขนคุมตอนนี้ยังถือว่าเป็นขนใบพายเนาะยัง หลุดจากเฟส ขนผู้กันมาแล้วก็จะเป็นขนใบพาย น้องก็จะอย่างเงี้ยจะเริ่มมีขนเริ่มรู้จักเริ่มพอจะเริ่มหัด ทำนู่นทำนี่ได้อะช่วยเหลือตัวเองเบาๆได้ ก็ เราก็จะคอยประคองแค่ถึงเวลาเราก็จะป้อนอาหารก็จะมีเขาเรียกว่า เวลาป้อน วันหนึ่งจะป้อน4 ครั้ง ครั้งหนึ่งจะห่างกัน4 ชั่วโมงก็จะมี เวลาของนางอยู่ก็คือเช้ามาเนี่ย6 โมงเช้า ก็จะต้องป้อน1ครั้ง แล้วก็จะเป็น 7 8 9 10 10 โมงบ่าย 2แล้วก็6 โมงเย็น แล้วทีนี้ก็จะให้น้องนอนละ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูพัฒนาการนะ ว่า เราจะเริ่มเนี่ยป้อนแล้วก็ถ่ายทุกวันให้ดูแต่เดี๋ยวตอนป้อนจะป้อนให้ดูสักครั้งหนึ่งก่อนนะ แล้วก็จริงๆไม่ต้องดูก็ได้ถ้าไม่อยากดู เอ้ยไม่ได้ดิ โอเคก็ดูเนี่ยความน่ารักของน้องก็จะประมาณนี้น้องก็จะเริ่มทำนู่นทำนี่เป็นแล้วเนาะ แล้วก็เนี่ยเริ่มไซส์ขนได้เริ่ม ตอนนี้อยู่นกจะมีตั้งแต่ตอนเป็นลูกนกแรกเกิดเลยเนาะตอนที่มันยังเป็นแบบเป็นหนังอะ เป็นหนังเป็นไก่ต้มอะ แล้วก็จะโตขึ้นมาเฟสแรกก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้ความเข้าใจส่วนตัวนะเขาเรียกขนพู่กันอ่ะ ก็คือยังเป็นแบบช่อๆเป็นแบบขนแข็งๆเป็นหนามๆอ่ะ เนี่ยทุกคนก็จะเห็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ว่าน้องจะยังมีความเป็นหนามๆอยู่ เสร็จแล้วก็จะขึ้นต่อไปก็จะเป็นขนใบพายเนาะ ขนใบพายก็จะเป็นเหมือนใบพายจริงๆเลยอ่ะ เสร็จแล้วก็จะเริ่มเป็นขนคุม พอขนคุมเสร็จก็น้องก็จะเริ่มเห่อถึงจะเริ่มเห่อปีกเห่อปีกก็คือการที่น้องแบบจะหัดบิน จะเริ่มแบบทะยานแล้วก็ แล้วก็จะโตเต็มวัยแค่นี้แหละ ก็ตอนนี้ก็จะหัดป้อนอาหารเนาะเราก็ทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะทุกคนเราก็ใหม่มากเพราะว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันเลี้ยงยังไงแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เรียนรู้ไปอ่ะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือศึกษามาคร่าวๆแล้วก่อนที่จะตัดสินใจเลี้ยงเนาะใครที่เห็นว่าเอ้ยน่ารักดีเนี่ยเห็นว่าน่ารักดีแล้วอยากจะหามา อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ศึกษาก่อนเนาะทำความเข้าใจก่อนแล้วก็ลองดูพฤติกรรมว่า แบบเนี้ยเหมาะกับเราไหม เราสามารถเลี้ยง แบบนี้ได้ไหมหมายถึงว่า ความสภาพแวดล้อมของเราเราพร้อมจะให้เขาได้อยู่อย่างมีความสุขหรือเปล่า เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าทำตามก็ฝากติดตามเอาแล้วกันดูเฉยๆก็ได้เดี๋ยวเราจะคอยถ่ายให้ดู มันก็จะได้เห็นว่าอ๋อพัฒนาการของน้องเป็นอย่างเงี้ยก็ ไม่เป็นไรฝากติดตามนะแล้วก็ช่วยหน่อยก็คืออยากให้ทุกคนอ่ะช่วยตั้งชื่อน้องให้หน่อย น้อง ยังไม่มีชื่อนะเป็นเด็กผู้ชายก็คือตั้งให้น้องหน่อยอ่ะมัน น่ารักสีก็คือเป็น white face นะ เขาเรียกว่า นก cockatiel white face หน้าเขาอ่ะจะเป็นสีขาวหมดเลยอ่ะก็ช่วยหน่อยตั้งให้หน่อย ตามเนี้ย เดี๋ยวเวลาโตก็จะประมาณเนี้ย นั่นแหละทุกคน ก็ฝากหน่อยนะ แล้วก็ วนกลับมา ที่เรื่องว่าการเลี้ยงนกอ่ะคือเราต้องพร้อมพอสมควรนะเพื่อให้เขามีความสุขไม่ต้องนกหรอกก็คือทุกสัตว์ทุกชนิดบนโลกนี้การที่เราจะเลี้ยงเราต้องดูแลเอาใจใส่เขานะห้ามเลี้ยงทิ้งๆขว้างๆนะครับจุดประสงค์ในการเลี้ยงนกตัวนี้ก็คือเพื่อเป็นการฝึกตัวเองไปด้วย ก็คือจะสร้างระเบียบวินัยให้เราต้องลุกขึ้นมาดูแลน้องถึงเวลาก็ต้องดูต้องตื่นแล้วก็ถึงเวลาก็ต้องนอนเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยเราก็วัยรุ่นทั่วไปเนาะ ไม่เคยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เคยที่แบบ โตมาแบบ ตามใจอ่ะ ก็เลยต้องฝึกตัวเองนิดนึง น้องก็หวังว่า ปลายทางแล้วจะทำได้เนาะ เนี่ยแล้วจะไม่ให้รักยังไงไหวอะ เห็นไหม นั่นแหละก็นางก็ มีความดูติดเราไหม แต่ว่า อะไรแบบเนี้ยน้องก็น่ารักดี ทำไมอยู่ด้วยกันล่ะครับ แอบมองเหรอครับ เนี่ยก็ คือเราดูจาก YouTube หลายๆช่องเนาะ ก็นางก็น่ารักจริงๆแล้วก็ดูจากIG เนาะ น่ารักจริงๆคือต้องยอมแพ้โดนน้องตกแหละพูดตรงๆ แต่ว่าในส่วนของการเลี้ยงอะไรเงี้ยก็จะดูแลให้ดี ไม่ให้น้องแบบ ต้องเขาเรียกว่าอะไร ไม่ให้น้องต้องช้ำใจอ่ะ อะไรทำนองนั้น เนี่ยเนาะอ่ะระหว่างนี้ก็จะให้ดูไปเพลินๆนะ ว่าน้องทำอะไรอยู่แล้วก็ทำอะไรได้บ้าง เนี่ยก็จะ ไซส์นางก็จะเริ่มไซส์ขนละทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะให้ลูกป้อนอ่ะจนกว่า จะไม่กินเขาบอกว่านกบางตัวก็2 เดือนก็ไม่กินแล้วเดือนนึงก็ไม่กินแล้วก็มี บางตัวก็5 เดือนก็ยังกินลูกป้อนอยู่ ก็ไม่รู้แหละว่า มันจะต้องนานแค่ไหนแต่ละตัวมันไม่เท่ากันผมแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่เคยเลี้ยงมาก่อนดังนั้นเราพอเราไม่รู้อ่ะเราก็ต้องให้ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็สั่ง อาหารมาให้สั่งลูกป้อนมาให้ซื้อมาสำรองก่อนแล้วก็พยายามหา ลูกป้อนที่เขาว่าแบบดีสุดๆแล้วอะไรเงี้ยก็หาให้น้องนะ แล้วเดี๋ยวจะคอยถ่ายให้ดูว่าจากวันนี้ เป็นวันแรกที่มาอยู่กันด้วยกันนะก็คือขนก็ยังเป็นทรงเขาเรียกใบพาย เป็นใบพายละ ก็เริ่มดูเป็นนกละ ก็ข้ามเฟสที่จะต้องเขาเรียกว่า ต้องโกกไฟอ่ะ เนี่ยเริ่มเห่อปีกเบาๆละ พอเริ่ม เอ้ยนี่ดิ พอเริ่ม ตอนนี้ก็เริ่มไม่ต้องอยู่ในเขาเคยเห็นนะที่เขาเอาไฟมาให้นกอะ นั่นแหละแบบนั้นอะก็ตอนนี้ไม่ต้องละแต่ยังต้องอยู่ในรังอยู่เพราะว่า ยังต้องอยู่ในรังกระดาษเนี้ยอย่างน้อยเลยนะที่เราคิดนะน่าจะอีก น้อยที่สุดนะถ้าโตเร็วมากๆก็คือ5วัน ก็เดี๋ยวจะคอยมาอัปเดตให้ดูนะฝากน้องไว้ในช่องด้วยน้องก็จะวนๆเวียนๆอยู่ในช่องเดี๋ยวจะทำ playlist ไว้ให้น้อง ก็คือตอนนี้ให้ทุกคนรบกวนหน่อยช่วยตั้งหน่อย คลิปนี้อาจจะ หน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าน่าจะต้องรีบลงอ่ะ เพราะว่าน้องต้องมีชื่อแล้วเราจะฝึกนกก็คือเป้าหมายเนี่ย เราจะฝึกนกเพื่อบินอิสระ ทุกคนเข้าใจไหมว่าคือการปล่อยนกบินอิสระก็คือเอานกออกไปนอกบ้านแล้วก็ปล่อยมันบินแล้วก็ให้มันกลับมา หาเรา ก็คือเราอยากเห็นแล้วเราก็อยากจะรู้ว่า ตัวเราเนี่ยสามารถ ที่จะฝึกนกได้ไหม ในฐานะคนธรรมดานะ โอ้ยนี่ไงเข้าใจแล้วคำว่าขนพู่กันทุกคนเห็นไหมเนี่ย ตรงปลายจะเป็นพู่กันเลย มองอะไรล่ะจ๊ะ นี่เห็นไหมตรงปลายของหนามที่ยื่นๆออกมาเนี่ยเป็นพู่กันทั้งหมด ส่วนตรงเนี้ยเริ่มตรงเนี้ยเริ่มเป็นใบพายละเนี่ย เห็นไหม แล้วก็เขาบอกว่าวิธีดูเบื้องต้นเนี่ยให้ดูที่ใต้ปีก ถ้าใต้ปีกน้อง ไม่มีจุด ไม่มีเขาเนี่ยขาวๆแบบเมื่อกี้ ก็จะเป็นตัวผู้นะถ้าเป็นตัวเมียจะมีดอกข้างใต้เดี๋ยวเอาตัวอย่างไว้ให้ดูเดี๋ยวแปะไว้ให้ดูอ๋อมองอะไรครับ ถ้าน้องมองอะไรครับแล้วอะไรอยู่ในรูจมูกน่ะ หายใจออกหรือเปล่า ช่วงนี้ต้องระวังอะไรเล็กๆนะทุกคนอะไรก็ได้ที่เล็กๆเราต้องระวังมากๆเพราะว่ามันอาจจะเข้าตาเข้าจมูกเข้าปากได้อย่างขี้เลื่อยเนี้ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนละก็จะไม่ใช้ขี้เลื่อย แบบนี้เพราะว่าหนึ่งคือมันฟุ้งมันไม่ดีกับในบ้านเราด้วยแล้วก็ไม่ดีกับน้องด้วย แล้วเดี๋ยวเราซื้อขี้เลื่อยที่เป็นแบบปออะ นั่นแหละแบบเป็นชิ้นเป็นอันกว่านี้แล้วก็จะดูดซับอื้อน้องได้ดีกว่านี้เนาะ ก็ฝากด้วยนะทุกคนถ้าใครชอบก็ ฝากติดตามน้องหน่อยนะแล้วก็ตั้งชื่อให้ด้วย น้องจะได้มีชื่อนะ แล้วเดี๋ยวจะเริ่มให้น้องหิวแล้วก็จะเริ่มฝึก ให้ฝึก call back ก่อน การ call back ก็คือ เราจะวางน้องไว้ห่างประมาณ1 ฟุตแล้วเราก็จะเรียกให้น้อง มากินลูกป้อนกับเราเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรแหละทุกคน ให้ดูวันนี้วันแรกเดี๋ยวจะทำฟุตให้ ว่าน้องน่ารักแค่ไหน ตอนนี้ก็ทุกคนในบ้านก็รู้สึกว่าจากที่เราดูนะ ตอนแรกทุกคนในบ้านคือไม่ได้สนับสนุนเลย แต่ว่า เขาก็ดูเปิดใจนะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับนั่นไงเห็นไหมดู ทุกคนนี่แหละคือสายตาที่น้องมองตอนแรก พอไปถึงปุ๊บน้องมองแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ น้องครับ ใช่ไหมครับ นั่นแหละ แล้วเราก็อยากรู้ว่าคือเราจะฝึกน้องได้ไหม แล้วจะฝึกได้ดีแค่ไหนอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยนะทุกคนเราไปแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ น้องครับ เนี่ย ตรงนี้เรียกว่าขนพู่กันนะ นี่เป็นพู่เลยแล้วตรงนี้คือใบพาย พอเป็นพู่กันก่อนตอนแรกเป็นหนามขนหนามเสร็จแล้วก็จะแตกออกมาเป็นช่อเป็นพู่กันอย่างนี้เนี่ยตรงนิ้วเลย เสร็จแล้วก็จะแตกออกมาเป็นใบพายถ้ามันใหญ่มากอันนี้คือเริ่มเป็นใบพายแล้ว ตอนคือพอเลี้ยงนกเฟสเนี้ยก็จะค่อนข้างปลอดภัยสำหรับมือใหม่นะคือน้องจะคือค่อนข้างประกันได้ว่าน้องจะไม่เสียชีวิตระหว่างที่เรากำลังเลี้ยงเพราะว่า เฟสที่มีความเปราะบางสูงเนี่ยอย่างเช่นช่วงขนหนามแบบตัวที่ยังเป็นเนื้ออยู่เลยอ่ะเป็นเหมือนไก่ต้มอ่ะทุกคนก็จะ เฟสนั้นอาจจะต้องมีความไม่รู้สิเขาเรียกมันต้องมีประสบการณ์ในการเลี้ยงนกพอสมควรนะจริงๆคนเลี้ยงไม่เป็นเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้แต่ต้องศึกษาเยอะมาก เพราะว่าธรรมชาติของเขากับเรามันห่างไกลกันน่ะ นั่นแหละ เราก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่า ก็อยากจะรู้เหมือนกันอะว่ามันจะสักแค่ไหนอะ ไอ้น้องเนี่ย โอเคทุกคนฝากติดตามด้วยนะ
เกิดใหม่
นี่คือพัฒนาการของน้องนะทุกคน
โอ้ยโอ้ย ชูมันเดินได้ ใจชูบอกมันเดินไม่ได้โอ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 ้
อุกอุกอุกมาพี่มีนอุก
อุ้ยต้องเอาผ้ามาลองห้ามลื่นห้ามลื่น
ทำได้เหรอ
มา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 แกยังบินไม่ได้จ้า
ช้อน
เอาใหม่นะช้อนไม่เป็น
เอามาเลยเอามาเลย
เอาใหม่เอาใหม่มาไว้ตรงนี้ก่อน
เออนั่นแหละของเทอร์โบ
ลุงโบ
ลุงโบเสียผ้าแล้วอ้าววางปู
เอาแบบไหนอะ นี่หรอ
แล้วก็เอาน้องวาง
อ่ะส้มอุ้ม ใต้ใต้
คือตะกี้ถามลุงคำแรกว่าลุงคะน้องจะเฉามือไหมอ๋อนางขึ้นมาเลยอ่ะ
ช้อน
ใช่
นางขึ้นมืออ่ะ
อ่ะ ฝากทุกคนตั้งชื่อหน่อยเดี๋ยว
อ้าวลงสิลูก
ลงเลยค่ะ
พี่มีนส้ม
จะหันหาพี่มีนอย่างเดียวเลยอ่ะ
ทำไมหันหากล้องสิ
หรือมันติดคนติด
คุกกี้คุกกี้ไปด้านนู้นไป
คุกกี้
คุกกี้ คุกกี้ไปด้านนู้นไป
น้องคุกกี้ อ้าว
คุกกี้ลงไม่ได้ลูก
หัวตั้งเลยอะ
ลงไม่ได้ลูกกลับตัวกลับตัวเป็นไหมอย่าเพิ่งกลับตัวเป็นไหมจ๊ะ
นี่คือพัฒนาการวันแรกสำหรับ
แต่พี่มีนเลี้ยงก็น่ารักนะถ่าย
ทั้งคนและนกนะครับ
มันจะไปไหนอะ
ก็คือคนก็คือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับนก ส่วนนกก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคน
นู่น ไปทางนู้นไปทางนู้นมีคนตั้งสองคน
ไปหาดีมเร็วไปเอาใจดีมเร็ว
ไปด้านนู้นไปด้านนู้นเลย
แกจะรู้ว่าแก
ทุกคนมีอะไรแนะนำกันมาได้นะ
โอ๊ยคุกกี้ แกจะไปไหน
คุกกี้จะบิน เฮ้ยชื่อคุกกี้เท่ป่ะคุกกี้ทำนายกันอะ
มันตัวผู้อ่ะ
อ้าวหัวผู้เป็นไรชื่อคุกกี้ไม่ได้
เฮ้ยพี่อาร์ตมันชอบขึ้นมือ
เออมันชอบขึ้นมือ
น้องชอบอยู่แบบโดนกก
มันไม่ได้ชอบขึ้นมือมันชอบเกาะ
อ้าวเหรอดูดิ
เฮ้ย คนนี้เขารู้อ่ะ คุณ
คุกกี้ คุกกี้คุกกี้ชอบส้มหรือเปล่าไปอยู่กับส้มที่คอนโดไหมคอน
มันหาพี่
เอามือ
โดหรู
มีนเนี่ย
ลองน้องไว้สิ
ใจกลาง
เห็นไหมพี่มีน
ไหนลองเอามือลอง
ใจกลางอโศก
โอ้
อย่า
ย่านอโศก
ยไปหาไปหาไปหาจริง
จริง
ย่านอโศกครับ
มันอาจจะถูกชะตากับเธอ
แล้วก็โอบน้องไว้
เป็นไร
โอบน้องไว้
เออเหมือนชอบอยู่กับ
เป็นไร
ชอบอุ่นอ่ะ เอาจริงๆก็ชอบอุ่น
ตัวข้าร้อนเหรอเพราะว่าตัวข้าร้อนเหรอจ๊ะ
แต่ถ้าติดคนก็ดีเหมือนกันนะ
ๆไหนเกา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 หัวให้หน่อย นิ้วชี้เกาเกาหัว
อยู่นิ่งเลย อุ้ยร้องด้วยอ่ะ
พอนางอยู่กับคนนางนิ่งเลยอ่ะ
ร้องด้วย
จริงเหรอพี่มีน
อืม
หรือว่ามันคิดว่าน่าจะได้กินไง
กินไหมล่ะไหนชู
หรอเพราะว่า
6 โมงเย็นจ้ะ
มาหาคนนางจะได้กิน
ไปด้านนู้น นี่ไปด้านนู้น
น้องจะกินตอน6 โมงเย็นนะ
น้องไม่ชอบกล้องหรือเปล่า
น้องนี่คือพัฒนาการ
อยากถ่ายพี่ดีมที่สุดละ ตอนเนี้ย
โอ้
น่ารัก จมูกที่แกไม่ชอบอ่ะ
เออเขาไม่ชอบจมูกอย่างเดียว จมูกโตไปนิดนึงนะ
น่ารักไหม
ในขณะที่
จมูก
ใครเลี้ยงนก
ในขณะที่ผัวและเมีย
ไปหาชูไหมชูเป็นคนซื้อแกมานะ
ป้าดีม
ส่วนนู่น
ป้าดีม
นู่น
พี่ดีมนั่งดีๆเดี๋ยวตรง
ฮาสปัญญาใช่ไหม
ใช่
โอ้โอ้โอ้ นี่คือที่ของแกที่แกต้องบินเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งซ่าอย่าเพิ่งซ่าล่วงนะ ล่วงนะจ๊ะล่วงนะจ๊ะน้อง ไป
พี่ดีมคือ
ไปหาชู
สายนะ เดี๋ยวลงแน่
บอกแล้วว่าน้องน่ารัก โอเค ทุกคนยังไงก็ฝากติดตามช่องของ BOONCHU ด้วยนะ แล้วก็ฝากน้องด้วย น้องน่ารัก ถ้าอยากดูอีกก็ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะ เราจะได้รู้ว่าอยากดู ขอบคุณนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย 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 เห็นไหม ฉลาดไหมล่ะ บอกแล้ว